สวัสดีครับพบกับผมท่องเที่ยวและรถไฟทาง YouTube Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เครื่องชงกาแฟสดนะครับ อันนี้เมื่อวานผมไปร้านกาแฟอ่า เก้าไม้นะครับ ที่ตรงปากทางห้วยไร่นะฮะ แล้วก็ ทางร้านก็ให้นี่มานะครับ เดี๋ยวผมก็ลองชงเครื่องดูนะฮะ ครับก็ ข้างในนี้ก็จะมีอ่าตัวกรองนะครับ ตัวกรองนะฮะตัวกรองนะครับ แล้วก็เติมน้ำนะครับ ตามขีดถ้าเช่นถ้า ต่อแก้วก็ขีดนี้นะฮะ ประมาณสามขีดขึ้นเลยครับ แล้วก็ เสียบปลั๊กก็เปิดนะครับ ครับ เดี๋ยวผมก็จะสาธิตการ ใส่ผงให้ดูนะฮะ อันนี้ถ้าสามแก้วก็ ใส่ประมาณ ใส่ผงกาแฟประมาณหกช้อน หกช้อนนะครับ อันนี้ช้อนช้อนชานะฮะ ช้อนชานะครับ ก็ใส่อย่างนี้นะฮะ ตักอย่างนี้นะฮะ ครับ อันนี้สาม อันนี้ สี่ อันนี้ ห้า อันนี้หกนะครับ เดี๋ยวก็ขอใส่อีกอันนึงครับพอดีมันให้ถ่ายไม่ค่อยถนัดมือนะครับ หลังจากเราใส่กาแฟหกช้อนโต๊ะแล้วแล้วก็ เราก็จะใส่น้ำเพิ่มนะครับ ต้องดู ตามขีดนี่นะครับ อ่าน้ำขึ้นแล้วนะครับ อ่าครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ นะฮะแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็ กดนะครับแล้วก็ รอให้อ่า ตัวน้ำร้อนนะครับตัวน้ำนี่ก็กรองกาแฟลงมาที่กาเลยนะฮะเดี๋ยวค่อยๆดูน้ำนะครับตอนนี้สักรอสักครู่นะครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงนะครับเครื่องกำลังทำงานแล้วนะฮะ กาแฟน้ำเริ่มไหลลงมาที่กานะครับ เนี่ยน้ำเริ่มไหลแล้วนะครับ อ่าต้องรอให้มันหยุดก่อนนะครับ เราก็ถึงจะ เทกาแฟนะครับใส่ในถ้วยนะครับอันนี้เป็นกาใส่แก้ว นี่นะ น้ำกาแฟเริ่มไหลแล้วครับอันนี้เป็นกาแฟเด่นชัยนะครับอันนี้เมื่อวานผมกินกาแฟเย็นนะครับอันนี้วันนี้ผมลองชิมกาแฟร้อนดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับวันนี้ผมจะทานเป็นกาแฟดำนะครับ เครื่องชงกาแฟนะครับซื้อ อันนี้ซื้อมาจาก Lazada นะครับ เราก็ต้องรอให้มันหยุดก่อนนะฮะเดี๋ยวสักครู่รอให้มันหยุดก่อนนะครับ เมื่อจะมีไอขึ้นนะครับเพราะว่า น้ำร้อน ครับ ตัวเครื่องมันทำงานให้ไอร้อนขึ้นนะครับ ครับก็ดูสักครู่นะครับว่า ตอนนี้ยังไม่หยุดนะครับต้องรอให้มันอ่า รอให้ ตัวน้ำกาแฟนะครับให้มันหยุดก่อนฮะแล้วค่อย เอาไปดื่มได้นะเอาไปเติมแก้วถ้วยกาแฟได้นะครับอันนี้รอให้หยุดสักแป๊บนึงนะครับถ้าหยุดปุ๊บอยู่ก็จะถ่ายให้อีกรอบนึงนะครับ นี้ครับ น้ำกาแฟนะครับที่กรองมาจากตัวเครื่องก็ได้หยุดนะครับไหลลงกาเดี๋ยวผมก็จะเอา ออกนะครับเดี๋ยวผมก็จะปิดแล้วนะครับ ถ้าเปิดก็คือเปิดตรงนี้นะฮะ นะครับถ้าปิดแล้วก็ปิดตรงนี้นะครับหยุดใช้งานแล้วก็เอาสอดปลั๊กออกนะฮะ อ่าดูแล้วจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆคอยติดตามชมนะครับ นี่นะฮะ กากาแฟ สามแก้วนะครับ เอาไม่พอ ไม่พอเติมใหม่ พอครับไม่พอเติมใหม่นะฮะ ไม่ถ่ายดีกว่า ผมผิดพลาดทางที่หมดแล้วนะครับอันนี้ผมใส่ไป ขีดประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวรอให้น้ำไหลลงมานะครับอันนี้ อ่าแล้วอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยววันหลังก็ถ้ามีผิดพลาดอะไรอยู่ผมก็อาจจะสอนใหม่นะครับพอดีผมเพิ่งหัดใช้เครื่องชงกาแฟนะครับ ก็มารีวิวให้ชมก่อนนะครับ นี่นะ พอดีครับ อ่า ครับร้อนๆนะครับ เดี๋ยวก็ใส่น้ำตาลใส่เลยนะครับ ผมก็แนะนำนะฮะ ใส่น้ำตาลนี้ก็ได้ หรือน้ำตาล น้ำตาลซองครับ หรือน้ำตาลที่ใส่ขวดตามบ้านนะฮะ ตามตามตามห้องครัวในบ้านครับ อันนี้ผมใส่ไป สามซองฮะ ยี่ห้อวางขนายนะฮะ เป็นโลเคมิคอลนะครับ เพื่อสุขภาพคือแบบ อ่า ลดความอ้วนลดอะไรพวกนี้นะครับ ใส่กาแฟดำนะครับ เดี๋ยวสักครู่อยู่ผมใส่น้ำตาล ลงในถ้วยกาแฟก่อนนะครับ ครับตอนนี้เราก็ชงกาแฟนะครับ ชิมรสชาติดูว่ารสชาติกาแฟชงจากเครื่องเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้ถ้าผมทำผิดพลาดอะไรนะขออภัยด้วยนะครับ แต่อย่าด่านะครับ ไม่เอานะ เม้นอย่าด่าไม่เอานะครับ ไม่เอานะ ผมก็ลองพยายามหาชมรีวิวให้เพื่อนๆดูครับ เจอของแปลกใหม่ผมก็จะรีวิวให้ชมนะครับ แต่รีวิวเม้นได้แต่อย่าเม้นอย่าเม้นด่านะครับ ครับลองชิมกาแฟ นี่กาแฟสดเด่นชัยเป็นกาแฟดำนะฮะ เป็นกาแฟร้อนเมื่อวานผมกินที่ร้านเป็นกาแฟเย็นนะครับ ลองชิมดู อืมกลมกล่อมอร่อยครับ อันนี้ผมใส่น้ำตาลสามซองไปรสชาติก็ออกหวานนะฮะ อร่อย ผมก็กินแบบหวานนะครับ ครับก็ ผมขออธิบายสิ้นสุดคลิปนี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ไหน อย่าลืมติดตามคลิปรถไฟทาง YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe มานะครับ